สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะ คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเรานั้น ตั้งอยู่บริเวณถนนเส้นประตูหลังของมหาวิทยาลัย ใกล้เคียงกับสนามกีฬาโชครัตนชัย หรือสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยนะคะ โดยคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 10 หลักสูตร ดังนี้นะคะ 1. หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกษตรศาสตร์ แบ่งออกเป็น 4 วิชาเอก คือ วิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตพืช วิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ วิชาเอกการจัดการการเกษตรสมัยใหม่ และวิชาเอกการประมงค่ะ 2. หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ 3. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา 4. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 5. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม 6. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต 7. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม 8. หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ 9. หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมการผลิตและการจัดการ และหลักสูตรสุดท้ายหลักสูตรที่ 10 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี นอกจากการเรียนการสอนทางวิชาการแล้ว คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเรา ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่พร้อมจะต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน โดยมีสโมสรนักศึกษาของคณะ เป็นแกนหลักในการดำเนินกิจกรรมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในคณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของเรา ร่มรื่นและน่าอยู่ใช่ไหมคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเรียนการศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ